เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาทัวร์ร้านอุตะคาราโอเกะเองนะคะ
เธอพนุ่ม bad boy
bad boy
ก็เท่านั้นที่คุก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราโบยบิน โอ้ yeah
ฉลามนั้นชอบงับคุณงับ
ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวังเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาทัวร์ร้านอุตะคาราโอเกะเองนะคะ
เปิดร้านวันนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ
เออ เต็มร้านเลยแหละ มีแต่คนดังๆมากันเป็นแก๊งด้วยนะ อุตะพาทุกคนเดินไปดูข้างในสิ
ดูเหมือนทุกคนจะสนุกกับการร้องเพลงมากเลยนะเนี่ย ฟังจากเสียงแล้วอะ
คุณผู้ชมคะ อยากรู้กันไหมคะว่าวันนี้มีใครมาร้องเพลงที่นี่กันบ้าง ถ้าอยากรู้ล่ะก็เราไปแอบส่องกันทุกห้องเลยดีไหมคะ
ห้องที่สี่ก็ดูท่าทางกำลังสนุกเลยนะคะ ไปดูกันเถอะค่ะทุกคน
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ่าแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
เธอพนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
ทำไมคุณมาคิมะต้องสั่งให้ฉันพาพวกเจ้านี่มาร้องเพลงที่นี่ด้วยเนี่ย หัวจะปวด
แก๊ง Chainsaw man เดนจิ อากิ พาวเวอร์
นี่มาร้องเพลงด้วยกันสิ เพลงโคตรมันเลยนะ
ไม่เอาด้วยหรอก
โอ้ยโอ้ยหรือว่าเพราะเป็นพวกร้องเพลงเพี้ยนเลยไม่กล้าร้องใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่อนหัด
น้อย
นั่นสินะต้องเป็นพวกร้องเพลงห่วยแน่ๆเลย
งั้นเราร้องกันสองคนก็ได้
น้อย ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย เธอพนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
เอาแย่งร้องอีก
แก๊ง Chainsaw man นี่เลือกร้องเพลงฮิตของวัยรุ่นฟันน้ำนมเลยเหรอเนี่ย
ผมนี่อยากเข้าไปร้องแจมเลยครับ
ไปห้องที่ห้ากันต่อเลยไหมคะ
จัดไปค่ะ จะเป็นแก๊งอนิเมะจากเรื่องไหนนะ
ก็เท่านั้นที่คุก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราโบยบิน โอ้ yeah ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินขับขับเพชรขับปาร์ตี้แล้วก็ทีม
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้หูของฉันมันดับไปแล้วล่ะค่ะ
แก๊งสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆ ประธานนักเรียนมิยุกิ รองประธานนักเรียนคางุยะ เลขาธิการจิกะ
ดูดิจิสติงก็ยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงเขาไม่นับกันที่ยอดวิวพวกก็รวยกันมานานก็มาทำเพลง ถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน
นี่มันนรกชัด
เออเออ งั้นเราเปลี่ยนไปสองห้องที่ หก กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
งั้นเรารีบไปห้องที่ หก กันเลยนะคะ
ฉลามนั้นชอบงับคุณงับ
ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ
แบบว่าผมแค่หลงรักคุณงับงับไม่เคยเป็นมาก่อนเงี้ยว
ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you
แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
แก๊งวันพีซลูฟี่ชอปเปอร์ซันจินามิ
ไงทุกคนเป็นยังไงบ้าง
เอ้าอุตะ
อุตะจ้างมาร้องเพลงด้วยกันไหม
แล้วนั่นพาใครมาอีกด้วยเหรอ
อ๋อลืมแนะนำไปเลยนี่คือน้อง Voice ปองตาคุงและตากล้องของช่อง โอเว่อร์VOICE วันนี้มาทำรายการทัวร์ร้านคาราโอเกะของฉันน่ะ
ว้าวยินดีที่ได้รู้จักนะทุกคน
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นักข่าวงั้นสินะ เออถ่ายรูปฉันสวยๆนะ
น้อง Voice น่ารักจังเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนขอรบกวนหน่อยนะคะ
ท่าทางสนุกสนานกันเชียว
เอว่าแต่คุณโซโลไม่ได้มาด้วยกันเหรอครับ
อ่ะนั่นสิคุณโซโลไม่ได้มาด้วยเหรอ
เอ๊ะตะกี้บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำน่ะ
นี่นายปล่อยให้โซโลไปเข้าห้องน้ำคนเดียวเหรอถ้าแบบนั้นหลงทางจะทำยังไงล่ะเนี่ย
เอ๊ะก็ไม่น่าหลงไปไหนได้นะเดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ
ร้านโกโจบาร์เบอร์
เออเออขอโทษนะครับห้องน้ำไปทางไหนเหรอครับ
โซโล
อืมเอ้าโซโลนี่เองห้องน้ำเหรอทางนี้ทางนี้
ร้านอุตะคาราโอเกะ
นี่โซโลยังไม่กลับมาอีกเหรอนานเกินไปแล้วนะ
ฟี่นายไปตามโซโลหน่อยสิ
เอ้าได้เลย
ทุกคนฉันกลับมาแล้ว
แหม
ทรงผมนั้นมันอะไรนะ
ยังตึงเลย
ไงทุกคนฉันพาเพื่อนพวกนายมาส่งแล้วนะ
อ้าวคุณโกโจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโกโจ
อย่าบอกนะว่าคุณโซโลหลงไปที่ร้านโกโจบาร์เบอร์น่ะ
เออเออ
ใช่แล้วฉันก็เลยตัดผมให้ฟรีๆแล้วก็แวะมาส่งที่ร้านของอุตาจังเนี่ยแหละก็ฉันไปก่อนนะ
ว่างๆอย่าลืมแวะมาร้องเพลงที่นี่นะคะคุณโกโจ
จัดไปเดี๋ยวจะพาพวกลูกศิษย์มาด้วยคราวหน้าก็แล้วกันนะไปละ
เราไปห้องที่เจ็ดห้องสุดท้ายกันต่อเลยไหมคะอุตะจัง
ค่ะไปกันต่อเลยนะคะ
แก๊งสุดท้ายจะเป็นใครกันนะ
เอ๊ะดูเหมือนว่าห้องนี้จะว่างอยู่นะคะถ้างั้นพวกน้องไวส์เองก็มาร้องเพลงในห้องนี้กันดีไหมคะ
เอ๊ะจะดีเหรอคะเนี่ย
ไหนๆห้องก็ว่างแล้วอุตะจังร้องเพลงให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม
เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
เห็นด้วยที่สุดเลยครับ
เอางั้นเหรอคะเออจะดีเหรอคะ
ยู ที อาร์ ยู ที อาร์ ยู ที อาร์
ก็ก็ได้ค่ะงั้นเอาแค่ท่อนฮุกสั้นๆนะคะเอาเพลงอะไรดีนะ
ผมขอเลือดกุบีได้ไหมครับอุตะจัง
โอ้เพลงนี้กำลังดังเลย
เลือดกุ๊บบีก็ได้ค่ะอุตะจัง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
เพราะมากเลยล่ะค่ะ
สุดยอด
รักอุตะจังที่สุดเลย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เอาละค่ะทุกคน เห็นทีวันนี้จะต้องจบรายการเพียงเท่านี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้สนุกสุดๆไปเลยค่ะ
ถ้างั้นเราให้อุตะจังปิดท้ายก็แล้วกันนะ
รอบหน้าแก๊งอนิเมะไหนจะมาร้องเพลงที่อุตะคาราโอเกะอีก ก็อย่าลืมติดตามกันที่ช่อง โอเว่อร์VOICE นะคะ หรือถ้าอยากเห็นแก๊งไหนมาที่นี่บ้างก็เมนไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็ฝากคลิปร้านอุตะคาราโอเกะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ